สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้มาทำเมนูพื้นบ้านง่ายๆนะคะ ผักพื้นบ้านอีกเหมือนกันมะละกอชายรั้วหน้าบ้านเนี่ยนะเก็บมาแล้วก็จะทำมะละกอขูดให้เป็นเส้นๆนะแล้วก็จะมาผัดถ้าเราสับได้ก็สับกับมีดสับเหมือนกับมะละกอที่เราทำส้มตำแต่จี้เพ็กกันสับไม่ชำนาญสับไม่เป็น ก็ใช้ที่ขูดเอานะคะเราถ้าคนอีสานก็สับเก่งเราคนใต้สับมะละกอไม่เป็น สับไม่เป็นจริงๆเลยยอมรับ จะใช้ที่ขูดที่ถูเอาที่ใส่อย่างนี้ได้ จะผัดนะคะจะผัดง่ายๆผัดมะละกอกิน ไม่ต้องไปตลาดนะช่วงโควิดนี่มีอะไรกินได้ก็ทำกินกันนะคะผักพื้นบ้านอะไรมีก็ทำกินกันง่ายๆหมูสับนะคะหมูบดเนี่ยแล้วก็ใส่ไข่เนี่ยไข่เนี่ยมันล้างมาเรียบร้อยแล้วกระเทียมเจียวเดี๋ยวผัดออกมาจะเป๊ะเลยอร่อยเดี๋ยวจะทำนี่ให้ดูก่อนนะคะใส่มะละกอให้ดูก่อนนะคะ เพราะจี้เพ็กจะสับอย่างนี้สับไม่เป็นจี้เพ็กต้องใช้ไอ้ที่ใส่อย่างเนี้ย ที่อเนกประสงค์เนี่ยเขาซื้อมาให้ นี่เพื่อนก็ไปเมืองจีนเขาซื้อมาฝาก ขูดได้สารพัด ทำขนมได้ก็ได้ทำขนมขูดมันก็ได้ ทำส้มตำก็ใช้ มัดถูมะละกอเนี่ย ยอมรับความจริงว่า สับมะละกอไม่เป็น มันไม่ชำนาญเราไม่ชินนะทำไม่ค่อยถนัด ไอ้นี่เส้นมันก็ไม่ใช่ละเอียดเกินไปนะคะไอ้ที่ถูเนี่ยที่ใส่เนี่ยออกมามันก็ยังหยาบๆนะเหมือนกับเราสับเลย เนี่ยเส้นมะละกอสวยด้วย ปลูกได้ทีเดียวมันเหลืองได้มะละกอตอนนี้ นี่ทำต้มตำอร่อยอย่างแบบนี้หนุ่ม แบบนี้เหลืองแบบนี้กินอร่อยนะ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะเนี่ยได้จานหนึ่งแล้ว เนี่ยสวยมากเนี่ย ใส่กันที่ใส่นี่สวยจริงๆออกมะละกอออกมานี่เหมือนกับมะละกอเราสับเลย สวยมาก ไปเดี๋ยวเราจะไปผัด ให้ผัดให้ดูนะคะตามมาใส่น้ำมันก่อน แล้วก็ นี่สีสวยมากมะละกอนี่ ตำส้มตำหน่อยอย่างเงี้ยนี่ เมนูนี้ไม่ลงทุนอะไรนักหนา ลงทุนแต่หมูนิดหน่อย นี่มะละกอนี่ก่อนที่ว่าจี้เพ็กจะมาถูนี่แกะเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วล้างทั้งลูกนะแล้วมาถูพอถูเสร็จอย่างนี้เราไม่ต้องล้างแล้ว ถ้าล้างเดี๋ยวมันก็แฉะมากไป นะเนี่ยใส่ได้เลย <laughs> สีมันสวยมากเลยทำให้น่ากินจริง ปรุงรสด้วยน้ำปลาสักหน่อยนะคะ กะเอานะคะ ใส่แค่นี้ก่อน จะหวานจะเค็มอะไรก็ค่อยมาทีหลัง น่ากินจริง เติมน้ำตาลทรายนิดหนึ่ง น้ำจักหน่อย น้ำให้เส้นมะละกอมันสุกนะคะ อันนี้เป็นตัวชูรส ตัวทำให้อร่อยขึ้น
น้ำมันหอย
มันหวานอยู่แล้วมันหวานมันเค็มอยู่เนี่ยเราชูรสลงไปนิดนึง มะละกอเส้นนิ่มกว่านี้หน่อย
ค่อยหยอดน้ำนะ
อย่าเพิ่งใส่เยอะ ใส่แล้วใส่ตามที่ อร่อยนะหวาน ต่อไปนี้เราจะ ใส่ไก่ ใส่ไข่คนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่คนหน่อยๆ น่ากินจริงๆ ปิดแก๊ส โอ้ โทษสิ แหมเหมือนไอ้นั่นเลยหนูมาเหมือนไอ้นู่นตายดิ เหมือนหัวไชโป๊ะไหม
อืม
เหมือนไม่มีผิดเลย เหมือนเป๊ะเลยเพราะสีมัน พอผัดขึ้นมาเหมือนไชโป๊ะผัดไข่เลย โอ้ยน่ารับประทาน มากมากเลย สวยจริงๆ อาหารมื้อนี้ต้นทุนต่ำนะคะ สำหรับคนตกงาน ก็กินได้ ถ้าเราไม่มีหมูเราใส่แต่ไข่อย่างเดียวก็อร่อยอยู่แล้วแม่ว่า ถ้าเราไม่ใส่หมูนะคนไม่กินหมูนะ ได้เอาปลากันการกิน อ้าวต่อไปนี้เสร็จแล้วนะคะ มะละกอเมน
มะละกอผัดหมูสับใส่ไข่
ใส่ไข่นะดูได้เหมือน
นึกว่าทำได้แต่แกงกับส้มตำ
นะ มาผัดก็อร่อยนะวันนี้เราช่างได้มะละกอที่มันสุกหน่อยนึงนะ มันเหลืองหน่อยนึงแล้วทำขึ้นมาแล้วมันสวยมันดูแล้วเหมือนกับหัวไชโป๊เลยดูเส้นใสแวววับนี่
เมนูเก่าแก่อีกอันนึงนะอันเนี้ย
เนี่ย โบราณโบราณเนี่ย สำหรับคนที่ว่าเงินน้อยไม่มีตังค์จะซื้อของตลาดแล้วนะมากอหน้าบ้านมีสักต้นนี่ทำกินได้แล้วสบายสบายเก็บมาสักลูกมาทำกิน ได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะถ้าเราไม่มีหมูเราก็ใส่แต่ไข่อย่างเดียวก็กินได้ มืดไปนะ เนี่ยเส้นใส
ต้องผัดให้เส้นมันใสนิ่มนะ
เนี่ยเส้นใสแล้วมันจะนิ่มเนี่ยทำแป๊บเดียวได้กินชิมแล้ว มะกอกมันหวานนะ เมื่อผัดแล้วมันอร่อย ไม่แพ้ส้มตำเนี้ย อร่อย รสเหมือนกับข้าวที่เราผัดทั่วไปออกอย่าให้เค็มมากนะเพราะมะละกอมันก็หวานอยู่แล้วเติมน้ำตาลนิดนึงเค็มหน่อยนะ ให้ได้รสชาติเหมือนกับข้าวทั่วไปที่เรากินกันเนี่ย
แต่มันได้เนื้อสัมผัส
มันได้สัมผัสว่ามะละกอเคี้ยวแล้วมันอร่อย นิ่มดิ เนี่ยเราผัดจนเส้นใสนะอย่าให้เส้นไม่ใสเส้นไม่ใสมันกรุบกรุบกรุบเหมือนกับต้มตำนั้นไม่อร่อย
แบบนี้คนเฒ่าคนแก่ชอบนะ
ถ้าว่าเวลาผัดนี่ต้องให้เส้นมันสุกหน่อยนึงให้สุกคือเส้นใสอย่างนี้คือหมายความว่าสุกแล้ว อร่อย เวลาสุกนี่ไม่ถึงกับเละนะคะ ให้มันพอเส้นใสๆแล้วเคี้ยวพอฟันกรุบลงมันยังกรึบกรึบกรึบอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ถึงกับเละ อร่อย อร่อยเยี่ยมจริงๆเมนูพื้นบ้านเมนู คนบ้านๆเรานะไม่รู้จะกินอะไร
วันนี้จะไปกินคู่กับอะไรครับ
น้ำพริกคั่วของจี้เพ็ก น้ำพริกคั่วเนี่ยอร่อยมากเนี่ยเขาสั่งกันเยอะแล้ว วันนี้คั่วเพิ่งเสร็จเนี่ยคั่วเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แพ็คส่งพรุ่งนี้ วันนี้คั่วพอเสร็จ
จี้เพ็กขายยังไงครับเนี่ย
ขาย กล่องนึงกล่องเนี่ยกล่องแดงๆกล่องเคยเนี่ย200 4 ขีด200กล่องนี้ขายใส่ได้4 ขีด200พอดีอร่อยนะ มันเข้ากันเป๊ะเลยซื้อน้ำพริกคั่วไปไว้ใส่ตู้เย็นไว้
กล่องละ 200ค่าส่ง50 บาทนะครับ
250ตั้งค่าส่ง อร่อยมาก มีน้ำพริกคั่วสักอย่างนะใส่ข้าวแล้วคลุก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 อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ชุดระหว่างนี้โควิดไปตลาดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะเราก็ทำกินที่บ้านเนี่ยน้ำพริกคั่วไว้สักกล่อง แล้วก็มาถึงมื้อหนึ่งตักมาสักครึ่งช้อนคลุกคลุกข้าวจานหนึ่งรอดแต่มะละกอผัดข้าวนะโอ้นั่งกินกันแต่แม่แต่ลูก
ได้เลยนะไข่เจียวก็ได้นะ
สบายสบายอ่ะ ถ้าอยากจะกินผักหามะละกอมาผัดแต่มันก็ไข่เจียวก็ได้นะปลาทอดเลยก็ได้เป็นน้ำพริกคั่วเนี่ย อร่อยของที่เป็นอร่อยมากจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าชมนะ เด็กก็กินได้
ของจี้เพ็กนี้จะเน้นกุ้งแห้งนะ
กุ้งแห้งเยอะ
บางคนเขาจะเน้นปลาชิงช้างแล้วแต่นะ แต่สูตรจี้เพ็กจะใส่กุ้งแห้งเยอะ
ปลาชิงช้างก็อร่อยนะหอมมือใส่ชิงช้าง เสร็จแล้วนะคะอร่อยมากเด็กๆมะละกอใกล้มือใกล้บ้านเยอะแยะ เก็บมาสักลูกทำกินกัน นะแต่มาผัด ใส่ไข่อย่างเดียวก็อร่อยมากก่อนถ้าเราไม่มีหมูนะคะก็ทำกินได้ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆทำตามได้คลิปนี้ประหยัดรายจ่ายด้วย เรามีของที่หน้าบ้านเราเองนะตอนนี้ต้องประหยัดกัน เพราะว่าโควิดอยู่ไปตลาดก็เสี่ยง มีอะไรก็ทำมานั่งกินนะคะ ง่ายๆ เห็นแล้วทำตามแล้วอย่าลืมกันนะคะ ช่วยกันกดติดตามให้จี้เพ็กด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมเข้าไปในช่อง Facebook ของจี้เพ็ก ก็ไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย